สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE X2 นะครับผมคือว่ารถรถรถมารถมา ก็คือว่านะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาลองรถบังคับกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเรามาลองกันแล้วเว้ยจำได้ไหม คือผมต้องบอกก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เรามาลองกันแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าเราถ่ายไปแค่ครึ่งแรกถ่ายไปแค่ท่อนแรก แต่ท่อนหลังเราลืมกดถ่ายนะครับ ทุกคนก็เลยว่าคลิปนี้ก็เลยเอามารวมกันเลยนะครับ mix เป็นคลิปเดียวกันเลยคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับรับชมคลิปแรกก่อนตั้งแต่คลิปเมื่อวานก่อนนะครับไป เฮ้ยเฮ้ยตัวละครใหม่ในช่องเรา
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้สุดจริงเลย
เปิดเปิดคลิปไปเปิดคลิปไปเดี๋ยวเอาหน่อย
คือ ตัวพวกนี้เขาอยากเขาอยากมาหลายคลิปแล้วเขาอยากเขาอยากแบบตอนนั้นเขาบอกว่าอยากถ้าเกิดออกไปแว้นตอนไหนเอามาบอกด้วย
อ่า
อยากอยากสุดมั่ง
อยากสุดอยากสุดก็เลย
อยาก จะจะแจ้งเกิดสักหน่อยเรื่องนี้
ก็ก็เลยพาเข้ามาวันนี้นะครับผม
ครับผม
อันนี้นะครับผมมาดูมาดูดูก็เราได้ไปเปลี่ยนล้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครั้งที่แล้วเห็นเป็นล้อบิ๊กฟูดล้อใหญ่
อ่ะว่ากันต่อ อ่า
คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อทางเรียบทางตรงนะครับผม อันนี้ล้อเราเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ก็ได้ไปเปลี่ยนแบตมาใหม่ด้วยนี่ดูให้ดูแบตอันนี้เป็นแบตของอะไรบอกเข้าไป
แบบปืนแบบปืนบีบีกัน
อันนี้อันนี้แบตได้
เอาดิใช่เหรอ
อันนี้แบตปืนบีบีกันนะครับผมสามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผมนี่นะครับ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับ อันนี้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 เล่นได้เลยนะ เปิดเปิดรีโมทเปิดรีโมท ลองเลยไหม ปาให้มันตรงได้ เบาไอ้อย่ากดแรงงั้นดิ
ไอ้เอาหน้ามานี่เตะแม่งเลยยี่นี่
อย่ากดแรงงั้น
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ ว้าว
ยังอยู่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรทนอ่ะ
โอ้โหยังบ้าเลย
ล้อหลุด
เออรถมารถมานะ
ล้อหลุดไปแล้ว
เข้าด่วนเข้าด่วนรถมารถมารถมา
ล้อหลุดเย้
ไอ้เหี้ย service ก่อน
ย
นี่ไงไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมา
service ไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย ดูดิ
โอ้จบจัด
พังเหรอ
จบจัดเลยหลุดข้างในเลย
โอ้โหหลุดมาถึงข้างในเลย
เว้ย
โอ้แย่ว่ะ
เนี่ย
พังเลย
เหี้ย
ดูดิอันนี้อันนี้ใส่น้ำยากันคายด้วยน่ะ
เว้ยกดไลค์ให้มันด้วยนะกูจะบอกได้ว่า คนน่าสมเพชอ่ะซ่อมทั้งวันทั้งคืนเล่นไม่พอชั่วโมงไอ้เหี้ย
เสียบแบตได้เมื่อกี้เอง
แม่งซ่อมโอ้โหกูตื่นมาตื่นมากูออกห้องตอนไหนคือซ่อมงัดอยู่นั่นแหละ ไอ้เหี้ย
เออเฮียคนสู้ชีวิตเนาะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าเกิดมันมีถ้าเกิดมีหกเหลี่ยมขันนี่กูขับได้ต่อแล้วเนี่ย
พอชั่วโมงไอ้สัตว์พังเยอะนี่เดี๋ยวเจอไอ้จิ๋วด้วย
บอกวานหน่อยเดี๋ยวไปเอา กล่องกล่องเครื่องมือ
นี่ไอ้จิ๋ว
กล่องเครื่องมือมาเลยก็ได้
แต่เสียงแม่งเท่หน่อยจิ๋ววิ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมให้ไอซ์ไปเอากล่องเครื่องมือมาเพราะว่ามันขันแค่น็อตกัน
เอามาลองกันดีกว่า
เออก็เอามาลองกันเลย
มาก็มา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาเครื่องมือมาทำก่อนนะครับอันคันนี้
ไอ้จิ๋ว
เฮ้ย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะถ่ายให้เจ้าของเล่นดีกว่าเจ้าของ
ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะน่าซื้อมาเล่นว่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อมาเล่นดิ
อยากได้ว่ะเออว่ะ
เออโอ้
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ไปจับนะไปจับนะไอ้เหี้ยน่าซื้อมาเล่นว่ะ
เออนี่เอา
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้ามือหนึ่งมือหนึ่งก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันมั้ง
โอ้โหเหี้ยแพงไอ้สัตว์
อันนี้ซื้อมานานแล้ว
ควยโคตรแพงเลยเหี้ย
เอาแบบนั้นนะแบบนั้นนะพันกว่าบาท
โมเหรอ
เออพันกว่าบาทแล้วก็มีแบบ step แบบทรงเดียวกันแต่ว่าใหญ่
มันดีฟท้ายมันช่วงมันสั้น
มัน มันมีใหญ่กว่าขึ้นมาอีก
เนี่ยโอ้โห ว่าจะพังอีก
ดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูวิ่งดิ
เฮ้ย มึงบังคับไงมันตรงอย่างนั้นวะ
ของจริงก็เล่นอย่างเงี้ย
ดูดิ
โอ้โหเฮียไอ้เฮียโคตรแรงเลยสัตว์
ดูดิ <laughs> มันอยู่ที่คนขับด้วย
โอ้แม่งกดเป็นมาบอกเลย
ต้องยืนนะเดี๋ยวสัญญาณไม่ถึงอ่ะ
รถมารถมารถมา เดี๋ยวมาคองทางก่อน
โอ้โห
โอ้โห
โคตรแรง
ไอ้เหี้ยโคตรบ้าเลย
เดี๋ยวรอเลย
เฮ้ยอันนั้นหลุดอ่ะอันนั้นหลุดอันนั้น
แบตก่อน เดี๋ยวจะไปแข่ง
เฮ้ยโดนยิ้มเว้ย
โอ้โหแม่งต้องไปอย่างงี้ไหมอีบเราก็ไล่ขึ้นมา
ใช่ค่อยๆเออค่อยๆเติม
ไปเติมมันก็หมุน
อืม
เติมเลยมันหมุน
มาแล้ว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 
บ้า
โอ้โหบีบแต่
ใหญ่
ไอ้พอแล้ว
กล่อง
ตำรวจมาไล่
กล่องเครื่องมือมาส่งแล้วครับ
โอ้โห เมื่อกี้ป้าเขาขับมาเขาบอกว่าโอ้ยรถอะไรกันน่ะ
ดูน้ำตา
มึงตามป้าเขาไม่ทันเหรอไอ้
ไม่ผมไม่เห็นเขาเลยตอนเขามา
โอ้ย
โอ้เขาอยู่หัวนะมึงจะเห็นเขาได้ไง
จรวด
คลิปแรกนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับทุกคนต่อไปก็เราจะมาลองกันในวันนี้
อ่ะ
ก็คือว่าเมื่อวานนี้คือรถผมติดปัญหาด้วย
ก็คือรถพี่เจมแรงด้วยเมื่อวานอ่ะโคตรแรงโคตรวีด
เออเมื่อวานเลย ทุกคนก็น่าทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปนะครับรถแม่งวิ่งโคตรตรงอ่ะ
วิ่งแรงจริง
แรงมากนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาแก้มือกันแล้วกันก็คือผมจะไม่ยอมเสียหน้าง่ายๆดีกว่า
พร้อมแล้วใช่ปะล่ะรถพี่พร้อมแล้วใช่ปะล่ะ
คือกูจะไม่ยอมแพ้เอางี้คลิปนี้นะครับก็ต้องขอให้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TEE X สองนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หนึ่งแสน subscriber แล้ว
เอาดีจริงไหมเนี่ย
จริงครับผมตอนนี้ เก้าหมื่น เก้าหมื่น กว่าละใกล้จะถึง
อ่า
หนึ่งแสน sub นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับก็จะทำคลิปดีๆคลิปแบบว่าเอาบันเทิงบันเทิงให้ทุกคนได้ดูรับชมกันให้ยิ้มกันทั่วว่าทั่วหน้าทั่วตากันนะครับก็เออลืมลืมลืม
อ่าอ่าลองดูลองดู
ก็คือว่าผมได้ไปดัดแปลง modify มานะครับผมก็คือน็อตไอ้ตรงนี้ของเรามันหลุดใช่ไหมเราก็เลยฝังน็อตตะพูเข้าไปหนึ่งตัวตรงนี้กันเพื่อกันน็อตหกเหลี่ยม
น็อตคาย
อ่าใช่แล้วเราจะมาลองดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ารถเราจะวิ่งตรงไหมเราไปตั้งศูนย์มาไงผมไปตั้งนั่งตั้งแบบไล่แบบ
ที่ไหน
ที่บ้านเนี่ย โอเคทุกคนมาเดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกัน
ตั้งที่บีพีกัน
เอาแรกเอากี่วัน
ของพี่ไปตั้งศูนย์ยังไงวะพี่เด
ฮะ
ตั้งในรีโมทเหรอ
ใช่ อันนี้มันกินกินอะไรเดี๋ยวเราจะได้ดู
กินขวา
ไม่ฟัง
ขวา
ตอนนี้วิ่งขวานะ วิ่งขวาก็ปรับมาซ้าย อุ้ยสุดแล้วเนี่ยวิ่งแค่เนี้ย ใช่ไหม
ปกติมันเร็วเร็วกว่านี้พี่ตี
ให้มาดูในรีโมทก่อนกูปรับไปเท่าไหร่ทำไมมันทำไมมันช้าจังวะทุกคน
โคตรช้าวันเนี้ย
เรามาดูกันนะครับว่า แต่มันวิ่งตรงนะ เราดูรีโมทก่อนว่า เราตั้งที่เท่าไหร่ก็ร้อยยี่สิบเราตั้งไว้สุดแล้ว วิ่งวิ่งได้แค่นี้จริงๆหรือว่าแบตอ่อนวะแบตก็ไม่อ่อนผมเพิ่งชาร์จแบตมาด้วยไงทุกคน
จะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้ยก็มาลองกันเถอะวะ โอ้
นี่นี่ดูรถพี่เจมส์หน่อย
นี่แหละทุกคนผมว่าหกสิบแอมป์มันวิ่งมานี่แหละหกสิบแอมป์ หกสิบแอมป์แบตสามเซลล์ ประมาณนี้แหละผมว่า สามเซลล์รถมันคันใหญ่ด้วยนะ
อืมลองลองดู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 ไอ้จี๊ดดูไอ้จี๊ด
โอ
อุ้ย้
วิ่งวิ่งให้ยางร้อยก่อนรถมารถมารถมา
โคตรเอาอะ
รถมาทุกคนรถมาเดี๋ยวหลบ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 ก่อน
พร้อมมันยังเนี่ยพร้อมมันยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
แล้วเจ๊งไหม
เอ้ยจี๊ดจิ๋หาย
มามามา
อุ้ยไวจริง
ลองเลยดีกว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกที่เรามาลองกันแบบจริงๆจังๆเพราะรถเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือ
ก็เดี๋ยวได้รู้เลยคลิปนี้เดี๋ยวได้รู้เลยทุกคนเพราะว่าเรา
จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเรายืดเยื้อมานานมาก มาหลาย อี พี เพราะว่าคลิปนี้ได้จบได้ได้รู้เลยว่ารถใครแรงกันมา
อ่า
หกสิบแอมป์นะครับผม หก speed หกสิบแอมป์กับ speed สี่สิบห้าแอมป์นะครับผมก็แบตสามเซลล์เท่ากันนะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
อุ้ยรถพี่ตีโดนเป็นทุ่ง พี่ตีรถพี่โดนเป็นทุ่ง
อุ้ยโดนลงมา อ่ะขากลับขากลับก่อนขากลับ ขากลับ เกมอยู่เลนนู้นเลย เล่นไหนอ่ะเลนไหนก็ได้ อ่ะ
ได้แหละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเฮ้ยไม่เป็นไรเหรอ
ถ่ายไงวะเนี่ย
พี่ตีเซิร์ฟเวอร์หลุด อุ้ยแต่รถไม่พังเนาะ
น่าอย่างนี้นะ โอ้ธรรมดา เสร็จแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อุ้ยต้องต้องลองต้องลองจากฝั่งนี้เว้ยอันดูไม่รู้เรื่อง
ฝั่งไหน เราฝั่งไหน
ก็ฝั่งนี้แหละออกจากทางนี้ไปนู่นเนี่ย
เออแล้วแล้วแล้วมึงจะมองเห็นไหมล่ะ
เห็นเดี๋ยวผมตามถ่ายไปไง
มึงมึงเอามอไซค์ไปเลยมึงขับมอไซค์ไป
ขี่ไปรอไปอ่ะ
ขับมอไซค์ไปรอนู่นเลย
โอเค
ตรงตรงเสาอะเสาต้นนู้นอะ
สักครู่นะทุกคนเดี๋ยวผมขับไปตรงนู้นก่อน ตรงนี้แล้วกัน น่าจะถึงอยู่มั้ง
หนึ่ง
มาแล้ว มาแล้วทุกคนอุ้ยจิ๋วน้ำไอจิ๋วไอจิ๋วน้ำโด่ง ว้าว ไอจิ๋วน้ำโด่ง ไอจิ๋วข้าวไอจิ๋วข้าว เอา นี่ฮะรถเฮียหมู เดี๋ยวไปหาไอจิ๋วก่อนไอจิ๋วเข้าป่าโอ้โหรถพี่เจแม่งแรงจัดเลยเว้ยทุกคนแรงจริง อุ้ย เบียดกันนะ ทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นก่อน
ไปข้างนอกนี้คาใจว่ะ
แรงมากอันนี้ผมเห็นเลยแบบ
ต่อให้หน่อยสักได้ไหม ยังไม่ยอมไม่ยอมจริงทุกคน ของผมหกสิบแอมป์เลยนะเว้ยแต่ว่าของผมมันหนักแหละ ผมว่าเนาะต่ออันนี้ต่อให้นะให้เจนต่อให้
อ่า ต่อนะต่อ
หนึ่งสองสาม
โดนแดกไอ้เหี้ย
เฮีย สัตว์เอ้ย
โดนแดกไอ้เหี้ย
ทำไมมันจี๊ดจังวะ
เป็นไงเรา
เมื่อ เมื่อก่อนกูคิดแม่งจะวิ่งไม่ได้นะเห็นมันหมุนมันหมุนนะ
อืม เออทีนี้พอเซ็ตเซ็ตได้ก็เรียบร้อยอ่ะเฮียโดนอ่ะ
แต่สรุปแล้วก็ เซ็ตหย่อด้วยดิเซ็ตหย่อด้วย
เฮียโดนเลย
โดนเลยทุกคนก็สรุปนะครับ
ดู
ของผมก็สเปคเท่าๆแบตเท่ากันอะแต่แบตเท่ากัน
แต่อะไรแรงกว่าของมันอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่
แรงกว่าของมันอีกนี่
แต่จะมันด้วยถ้าเกิดเอาตามหลักแล้วอ่ะมันด้วยรูปทรงรถของมันด้วยแหละ
โอ
เอ้ย้
ย
แรงว่ะ
ยอมยอมครับผมขอยอมเอาเอาให้ดูให้ดูรถกันให้ดูรถ
เอา
ต้องยอมอยู่แล้วแหละเพราะว่า
ให้ดูดิ
อันนี้
เทอร์โบหลุดแล้ว
อันนี้คือผู้ชนะนะครับผมผู้ชนะของวันนี้นะครับอุ้ยขาขาเทอร์โบหลุดด้วย
นะคะ แล้วนี่นี่พี่ตีเป็นคนทำให้เองด้วยคันเนี้ย
ก็ <laughs> แต่กันจีดจีดจีดมากคันนี้
เขาเรียกว่าล้มอะไรนะเขาเรียกว่าล้มคู่อะ
<laughs> ก็คือว่าคันนี้นะครับก็ดูสเต็ปสเต็ปก็แบตแบตสามเซลล์นะอันนี้แบตสามเซลล์ให้ดูสายชาร์จจากนี่แบตสามเซลล์แบตสามเซลล์แต่ว่าความจุมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยมิลลิแอมนะอันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยมิลลิแอมอันนี้ก็สามเซลล์เหมือนกันแต่อันนี้สี่พันสองร้อยมิลลิแอม ก็ มันแรงกว่านั่นแหละคันนี้สรุปเลยคลิปนี้ก็
อืม เอางี้พี่ตีต้องซื้อ buggy มาแล้วแหละแล้วก็ได้รู้กันไปเลยว่ารถใครแรงกว่า
แม่ง มันมีคนเม้นต์มาเดี๋ยวก็รถบ้างพี่เล่นเครื่องบินเถอะเล่นเรือเถอะ จะซื้ออะไรดีเนี่ย
เอาทุกอย่าง
ให้ให้ทุกคนเม้นต์ดีกว่าเอางี้ให้ให้ให้มันมีอยู่สาม choice อ่ะจะซื้อ buggy แบบนี้หนึ่งต่อสิบสี่หรือว่าจะซื้อเรือ
อืม อ่าฮะ
เรือ
เรือเรือผมก็มีนะ
เรือไอเจก็มีนะเป็น เอฟ ที ศูนย์ศูนย์เก้าเป็น
ใช่
เอฟ ที ศูนย์ศูนย์เก้านะซื้อมาคันสีส้มก็เท่อะแล้วก็เป็นเครื่องบินเครื่องบินแต่ไม่อยากเล่นเครื่องบินเพราะลมมันแรงอ่ะ
อ่าฮะ
เออไม่เคยเล่นเครื่องบินเพราะว่ามันมีปมไง
เออถ้าเล่นเรือผมเล่นด้วยเดี๋ยวผมซื้อเรือด้วย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปแล้วนะครับก็จบละคลิปรถบังคับของเราแม็กมากับเอ่อ
อ่า
buggy สรุปเลยก็คือลักกี้ชนะนะครับผมห่างกันช่วงคันรถแต่ว่าเรายังไม่ได้จับ จี พี เอส ตอนนี้รถวิ่งตรงแล้วสามารถจับ จี พี เอส ได้ละพอจะทำอย่างหนึ่งเสร็จอีกอย่างหนึ่งมีปัญหากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเออก็เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาจับ จี พี เอส ให้ดูขำๆแล้วกันเนาะก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ชนะก็คือคุณธนวัฒน์นะครับผมหรือว่าคุณเจมเอ็นทีนั่นเองนะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ กับลูกรักเขากว่ากว่า
เฮล เฮ ล
กว่า
with with the hell นี่ with the hell มีบักกี้บักกี้ไอโนซานามิคัน
กว่าจะวิ่ง
โฮดิเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องตี X2 ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปเอ่อเดี๋ยวรอดูแล้วกันคลิปหน้ารอให้คนคนคอมเมนต์มา
เออเดี๋ยวรอดู โอ้ยดูผู้ชนะดิ
ผู้ชนะดีใจใหญ่เลยว่ะเฮ้ย
มันล้อเลียนใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอยากให้ดูเล่นอะไรก็พิมพ์มาหาพ่อมึง
เออ เออพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาเม้นต์มาได้เดี๋ยวพวกผมก็จะไปจัดถ้าเกิดถ้าเกิดได้เรือผมจะได้เพื่อนเล่นอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนสมาชิกก็คือไอ้
อ่า
เพราะว่ามันอยากเล่นเรือมาก
ใช่ผมผมอยากเล่นเรือ
เดี๋ยวรอคนดูเม้นต์ดีกว่า
ไม่ว่าจะเป็นทางไหนทางเรือผมก็เอาสุด
คือไม่ว่าอะไรก็ได้จะเป็นทางเรือทางฟ้าหรือว่าทางดินเราก็เล่นกันหมดแหละ
ใช่แต่เรือผมก็ต้องไปซ่อม
เนาะ เออแต่เรือเจมส์ซ่อมไม่ซื้อแค่หางเสือ ไม่ไม่ยากหรอก
ปลั๊กด้วยปลั๊กโดนตัดไปไหนไม่รู้
ไม่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ได้
โอ้ย
ส่วนนั้นอ่ะเดี๋ยวทำให้เล่นได้แน่นอน
รอดูกูเลยทางน้ำอ่ะ
รอรอรอดูเลยก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องตี X2 ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายนี่นะครับบักกี้กับแม็กมา วี สอง คือแพ้ผู้แพ้ ผู้แพ้วันนี้โอเคทุกคนไปเจอกัน